อุดหนุนกันหน่อยเพื่อพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ
อาหารไก่หมุนนะคะร้านอาหารตามสั่งแต่ไม่ได้ขายไก่นะคะนี่ขายแต่ตามสั่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ยินดีนะครับที่เราได้มีโอกาสมาจัดทำรายการของมาการฮาลาลนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทร้านทางด้านหน้ามัสยิดของคอยริสซุนนะห์ของเรานี่ก็เป็นส่วนดีได้มาพบทางอิหม่ามกับทางเลขานุการมัสยิดคือท่านทนายฮารูนชวนชิมที่ตั้งร้านอยู่ด้านหน้ามัสยิดนะครับมัสยิดคอยริสซุนนะห์นั้นมีการจัดตั้งกันขึ้นมาเนี่ยประมาณสามสิบแปดปีละเราได้มาจัดทำมัสยิดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจัดตั้งเป็นโรงเรียนสอนศาสนาภาคฟัดดูอีนซึ่งมีนักเรียนเยอะก็ได้คุยกันเราตั้งเป็นมัสยิดดีไหมผลสุดท้ายมาก็ได้มีโอกาสจัดตั้งมัสยิด นะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมก็เป็นอิหมัมคนเดียวอะมาถึง สามสิบแปด ปีนะครับมาอยู่นี่มัสยิดคอยริสซุนนะห์นี่ตั้งอยู่ซอยมิทีนช่วงนี้เขาเรียกถนนเคหะร่มเกล้าในช่วงนี้นะครับจะพาดูว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านแรกนะครับที่เราพามานี่ก็คือร้านฮารูนชวนชิมหรือร้านของบังทนายฮารูนของเราตั้งอยู่ด้านหน้ามัสยิดเนี่ยสิบสี่ปีแล้วนะครับที่ขายนี่เมนูนี่เป็นร้อยนะครับแต่ที่อร่อยอร่อยนะซุปหางวัวแล้วก็อย่างอื่นอีกเดี๋ยวให้ท่านทนายลองคุยเองนะครับ
ตอนนี้ร้านอาหารเราก็จะมีอาหารหลากหลายมาก คือทั้งอาหารอีสาน ซึ่งเชฟเราเป็นคนอีสานแท้ๆนะครับ มาจากจังหวัดอุบล ซึ่งเป็นมัวรับนะครับ แล้วก็มีพวกปลาบึกปูนิ่มปลาเนื้ออ่อน อาหารจะหลากหลายมาก ลองมาดูเมนูที่หน้าร้านได้นะครับ ก็พยายามพัฒนาฝีมือร้านเรื่อยๆนะครับ สั่งได้นะครับ มากันเดลิเวอรี่สั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้มีเปิดให้บริการแล้วก็อุดหนุนกันหน่อย
มี
เพื่อพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้านะครับ ปิดห้าโมงเย็น เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ เชิญมาอุดหนุนได้นะครับ อาหารอีสานนี่สุดยอดการันตีได้
ในช่วงนี้เราก็จะเดินพาชมไปเรื่อยๆนะครับร้านนี้คงจะไปธุระปิดนะครับร้านที่สองมานี่เป็นร้านของคุณหนับกับลูกสาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเอ่ยมีไก่มะระก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไลด์แล้วก็เย็นตาโฟประมาณแปดโมงเปิดนะครับปิดบ่ายสามหยุดวันอาทิตย์มีรถรับส่งอะไรไหมเดลิเวอรี่ให้มะวิ่งส่งอะไร <laughs> ฉลาดหน่อยนะนี่ให้มะวิ่งส่ง <laughs> ผ่านมาก็แวะได้นะครับฝากร้านนิดนึง
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่รุสลันก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านหน้าสุเหร่าคอยสุนาจ้ะมีไก่มะระแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไลด์แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับร้านที่สามนี้ก็จะเป็นร้านว่าที่หัดยาไฟฟ้า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจห้าอย่างหกอย่างแนะนำตัวก่อน
สลามอะลัยกุมค่ะสวัสดีฟ้านะคะ อาหารไก่หมุนนะคะร้านอาหารตามสั่ง แต่ไม่ได้ขายไก่นะคะ นี่ขายแต่ตามสั่ง พวกผัดกะเพราเป็ดกะเพราไก่อาหารทะเลตามสั่งทั้งหลายหรือหรือถ้าท่านจะมาทานแล้วอยากทานอะไรบอกแม่ค้าก็ได้นะคะแม่ค้ายินดีทำให้ เปิดหกโมงเช้าปิดบ่ายสามค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็รับหน้าที่ช่วงต่ออิหม่ามนะครับเพราะเลยหน้ามัสยิดไปอีกนิดนึงประมาณสักสิบเมตรนะครับเดี๋ยวเราเดินตามมาชมกันเลยครับ ร้านที่สี่นะครับซึ่งเลยมัสยิดไปแค่สิบเมตรเรามาดูกันนะครับเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับซึ่งร้านนี้ก็ดังจัดจ้านในย่านนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันเลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเขาจัดจ้านมากนะครับย่านนี้มีแต่คนเข้ามากินกันเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของร้านนิดนึงนะครับ
ชื่อร้านกัดมีนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะบังก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวบังจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ จะมีไก่ฉีกตีนไก่ข้อไก่แล้วก็น่องไก่บังแล้วก็จะมีเกี๊ยวทอดฟรีให้ด้วยนะบังแล้วก็จะมีผักฟรีให้ด้วยจ้ะขายจะหยุดทุกวันศุกร์จ้ะ เพราะบางยาไปละหมาดเปิดแปดโมงถึงบ่ายสองจ้ะศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า แปด เจ็ดจ้ะมาได้จ้ะลองชิมได้จ้ะแล้วจะติดใจจ้ะ
ร้านที่ห้าย้อนกลับ เป็นร้านที่ห้าซึ่งเลยจากมัสยิดมาประมาณไม่เกินยี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับร้านนี้กาแฟเขาโด่งดังมากนะครับชื่อว่าร้านบ้านแขกเปิดหกโมงครึ่งนะครับปิดเวลาเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงเย็นนะครับกาแฟเขานี่โด่งดังมากในย่านนี้นะครับคนจะมาหาซื้อหาชิมหาทานกันเยอะมากก็มีโอกาสว่างๆก็แวะมาจอดชิมกันนะครับที่ร้านบ้านแขกนะครับเจ้าของร้านเป็นคนยะลาพอดีเจ้าของร้านไม่อยู่ถือโอกาสนะฮะรีวิวโปรโมทร้านบ้านแขกให้เลยเชิญมาชวนชิมกันนะครับก็มาเป็นร้านที่หกนะครับเลยมัสยิดมาอีกนิดนึงประมาณยี่สิบห้า เก้าไม่เกินสามสิบเก้าถ้าเกินไปกินฟรีที่ร้านฮารุนชวนชิมได้เลยนะครับอันนี้เป็นร้านวัฟเฟิลนะครับมีวัฟเฟิลบ้าบินอร่อยมากนะครับเคยซื้อไปชิมแล้วติดใจเลยมีหลายไส้หลายหน้ามะพร้าวอ่อนหวานน้อยนุ่มละมุนอร่อยชัวร์ครับการันตีครับเวลาร้านเปิดสิบโมงเช้านะครับปิดสามโมงเย็นหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับโอเคครับ
เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ค่ะ สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะเมนู signature ของร้านเลยนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ แต่ที่สั่งบ่อยนะคะ จะเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตชิพวอฟเฟิลค่ะ
ครับเข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคือที่เราแนะนำไปทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมดหกร้านเริ่มจากร้านแรกเลยคือร้านฮารุนชวนชิมนะครับซึ่งมีอาหารหลากหลายแล้วร้านที่สองต่อไปก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านที่สามก็จะเป็นร้านของไก่หมุนฮาลาลนะครับเป็นอาหารตามสั่งนะครับก็เชิญชวนมาชิมกันร้านที่สี่ซึ่งถัดไปเลยมัสยิดไปนิดนึงก็จะเป็นร้านของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซึ่งเขาเป็นบุฟเฟ่นะครับมีเกี๊ยวฟรีสั่งก๋วยเตี๋ยวมาจะหยิบเกี๊ยวกี่ชิ้นก็ตามสะดวกสบายนะครับร้านที่ห้าก็จะเป็นร้านกาแฟบ้านแขกนะครับซึ่งจัดจ้านมากในย่านนี้ส่วนร้านที่หกก็จะเป็นร้าน วัฟเฟิลนะครับ มีวัฟเฟิลมีบ้าบิ่น ก็ทั้งหมด หก ร้าน ขอให้มาชวนชิมกันหน่อยนะครับ ช่วยกันมาเลือกซื้อเลือกหา พร้อมกับเข้าแอปมากันเดลิเวอรี่นะครับ ซึ่ง หก ร้านเนี่ยตอนนี้ร้านฮารูนชวนชิมเขาเข้าแล้ว เข้าไปสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มากันเดลิเวอรี่ให้ด้วยนะครับสากันหล่อครับ